คนดีสไตล์ เพิ่งจะได้พัก2 วันเต็ม เมื่อคืนเสร็จ5 ทุ่ม
5 ทุ่ม
ไหนดูมืออ้วนเป็นไงบ้าง
บวมมากเลย
มือเขียวเลยม่วงแล้ว
บวมใช่
เจ็บมากเลย
เป็นแผล แล้วก็โดนวันนี้โดนตะปูเสี้ยนตำเท้า
แล้วเมย์ต้องใช้แหนบดึงให้
เออ
เรื่องมันมีอยู่ว่าเราสองคนมีไอเดียกันมาเนิ่นนานแล้วว่าอยากจะเปลี่ยนห้องนอนให้มันเป็นห้องนอนในฝัน
อืม
ต้องเท้าความก่อนว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านที่คุณตากับคุณยายสร้าง ซึ่งคุณตากับคุณยายเมื่อก่อนทำธุรกิจค้าไม้เนาะก็จะเลยจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้จะมีแผ่นไม้อะไรเงี้ยเยอะมากๆค่ะ
อืม
โทนสไตล์การแต่งบ้านแบบที่ตากับยายแต่งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนโทนนิยมใน
อืม
generation เขาอะ
เนาะ
บ้านไม่ได้แย่เลยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างตัวไม้สักไม้ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ
อืม
เพราะว่ามันก็ยังเป็นบ้านใหม่ มันไม่ได้เป็นบ้านเก่าขนาดนั้น มันก็สวยดี แต่เหมือนกับเอาตรงๆ พอ gen เราอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าแบบจะถูกใจเราทุกตรงทุก
อืม
mood อะไรอย่างงี้
อืม
พอคราวเนี้ยโควิดรอบเนี้ย
อืม
เราก็เห็นคนแต่งห้องนอนเยอะมาก ไม่ว่าจะคอนโดหอพักหรือว่าบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากแต่งห้องเหมือนกันนะ อยากแบบรีโนเวทห้องกันไหมอะไรอย่างนี้จนในที่สุดเราก็ลงมือทำจริงๆ
อ่า ใช่
ยุคโควิดยุคนี้ TikTok ดัง คนมาแชร์เรื่องการสร้างบ้านทำบ้านเองรีโนเวทบ้านเองด้วยงบประมาณของตัวเอง
อ่า
แล้วก็ใช้ตัวเองเป็นคนลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราเลยมองว่าเฮ้ย เราพอทำได้ปะวะ มันพอจะเป็นไปได้ไหมว่าที่ไม่จำเป็นต้องจ้างผู้รับเหมา ไม่จำเป็นต้องจ้างช่างมาทำเพราะว่าเราก็กลัวเรื่องโควิดด้วย
อืม ใช่
และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณด้วย คือยุคนี้มันต้องเป็นยุคที่อะไรประหยัดได้ก็คือควรประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ข้าวยากหมากแพงนะ
ใช่ ก็เลยถามเธอว่าเธอแบบลองไหมลองกันสักตั้งหนึ่ง ถ้ารอให้เสร็จเลยอ่ะเมย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการรีโนเวทด้วย
อ่า
แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งละ เราก็ไม่รู้ว่างบประมาณเราจะมาเมื่อไหร่ตอนไหนมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะดั่งใจอาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยคิดว่าเราต้องทำเป็นตอนๆให้ดูแหละ ก็ถ้าคนมีไอเดียอยากจะแต่งบ้านอยากจะรีโนเวทบ้านอยู่แล้ว
อ่า
อยากจะรีโนเวทห้องนอนอะค่ะ มาติดตามเราได้ มาดูซิว่าด้วยแรงของผู้หญิงสองคนกับการเปลี่ยนแปลงห้องนอนไม้เก่าอะ
อืม
มันจะทำได้แบบไปไกลแค่ไหน
แล้วงบประมาณกี่บาทต้องบอกก่อนว่าเราสองคนความรู้ทางด้านนี้เป็นศูนย์เลย
ใช่ เราจะแบบมีเป้าหมายเป็นสาวน้อยร้อยช่างแล้ว
ใช
คน่ดีจะเป็นสาวน้อยร้อยช่างของช่องเราแล้วค่ะทุกคน
อืม
ถ้าให้พูดให้ฟังตอนนี้เนาะเหมือนกับคนก็อยากจะเห็นไอเดียว่าไอ้ after เราในสมองอะมันประมาณไหนมันต่างยังไงกับ before บ้าง
อืม
เมย์อยากได้ความแบบดูเรียบหรูดูแพงขึ้นหน่อย
อือหือ
แล้วก็ดู
ดูผู้ใหญ่ดูสุขุมขึ้น
ผู้ใหญ่ดูสุขุมขึ้น ดูอบอุ่นแบบ strong อ่ะจะมีเรื่องของไฟเข้ามาช่วยให้มันดูแบบดู warm มากขึ้นมันจะเป็น feel เหมือนกับร้านสปานะอันเนี้ยที่เมย์คิดไว้ไม่อยากได้ feel เหมือนร้านสปาไทยยังคง concept ว่าดูไทยแต่ก็อบอุ่นแต่ก็ทันสมัยแล้วก็ดูแบบน่าพักผ่อนนะเพราะมันคือห้องนอนอยากให้มันดูน่าพักผ่อนอาจจะมีโทนที่มันดูมืดลงหน่อยกว่าห้องนี้เพราะรู้สึกว่าอยากให้มันดูอบอุ่นนะคะที่ได้
อือฮึ
reference มาว่าอยากให้มันเป็น feel สปาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังอยากใช้ prop เก่าๆยังอยากใช้
พื้น อืม
prop เก่าๆของที่บ้านบ้างไม่ใช่เปลี่ยนทั้งหมดเลยเพราะรู้สึกว่ามันเปลืองของมากๆเพราะว่าของที่ตากับยายซื้อแล้วทำไว้ให้อะมันดีมากแล้วมันแพงด้วยคือมันเป็นของที่มีคุณภาพมากๆอย่างเช่นหัวเตียง
อืม
อย่างเช่นโต๊ะเครื่องแป้งหรือแม้กระทั่งพื้นปูอะค่ะ
พื้นนี่ต้องบอกว่าเป็นไม้สักแผ่นใหญ่
อ๋อ
ไม้สักแผ่นใหญ่ที่ถามว่าตอนนี้หาได้ไหมคือหาได้แต่ว่าหาได้แพงมากแล้วก็แทบจะไม่มีแล้วคือแบบตาเนี่ยเอาเลือกแผ่นใหญ่ๆเอาไว้ให้ห้องปังหน้าสุด
อืม ใช
เออ่แล้วก็หัวเตียงก็เป็นหัวเตียงไม้สัก
ก็เลยยังแบบยังอยากเก็บไว้แต่ว่าเมยว่ายากนะงานเนี้ยยากเพราะว่าอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยเหมือนกันเพราะว่าการที่
ใช่ งานนี้ยากมาก
renovate ไปเลยอ่ะบางทีมันก็สวยเลยแต่การที่
อืม
renovate แล้วยังจะต้องใช้ของเก่าด้วยอ่ะ มันจะทำยังไงวะมันจะแบบมันจะเข้ากับธีมเราไหมอะไรยังไงก็คือลองพยายามคิดอยู่ใครมีไอเดียก็ช่วยเสนอมาได้นะคะว่าจะทำยังไงให้
ยาก เออ
mood and tone มันดูเป็น feel อย่างที่เมย์พูดให้ฟังอะได้บ้างเอาอะไรมาประดับหรือต้องทำอะไรยังไงลองแชร์กันมาได้
อืม ใช่
คราวนี้เราพูดถึงเรื่องขั้นตอนกันหน่อยในตอนนี้เราจะจบกันที่การเปลี่ยนผนังจากผนังไม้กลายเป็นผนังปูนแล้วเดี๋ยวเราก็จะทาสีเนาะเราใช้ยิปซัม
อืม ยิปซัมบอร์ด
มาโบกสิ่งแรกที่เราต้องไปซื้อกันก็คือยิปซัมบอร์ดเพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนกำแพงก่อนยิปซัมบอร์ดน่าจะเป็นอะไรที่ชิ้นใหญ่สุดแล้วเนาะเธอเนาะ
อืม
ที่จะต้องซื้อก็เลยจะต้องใช้รถกระบะนะคะ
เราจะต้องศึกษาก่อนว่าบ้านเราเหมาะกับในการใช้บอร์ดแบบไหนว่าบอร์ด Easy Board ยิปซัมบอร์ด Smart Board มีเยอะมากเลยที่แบบให้ทุกคนได้เลือกอะไรเงี้ยแล้วปังก็เคาะแล้วปังก็เลือกแล้วว่าโอเคปังใช้ยิปซัมด้วยความที่มันถูกแล้วห้องปังมันไม่ได้โดนแดดโดนฝนอะไรอ่ะก็เลย
เพราะว่ายิปซัมมันโดนน้ำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือข้างในมันจะเป็นผงยิปซัมอะค่ะทุกคนแล้วก็ข้างนอกมันจะทับด้วยแผ่นกระดาษขนาด9มิลความสูงประมาณ2เมตร40ความกว้างเนี่ยเมตร20ปาใช้ทั้งหมด6แผ่นในห้องเนี่ย
เจ้าของบ้านมาเคลมละว่าใช้ได้ไหม
แล้วเดี๋ยวน้ำลายหยดนะ
ประเดิมรอยเท้าหมาเลย ใช่ป่ะของใหม่นะไม่ได้เลยทำไมนั่งพื้นไม่ได้แล้วคราวนี้
อืม
ฉันต้องนั่งบนแผ่นใช่ป่ะรอยเท้ามาแล้วรอยเท้า น้อยๆนี่ลงจารึกว่า ของบ้านฉันค่ะของบ้านฉันเองค่ะแล้วก็ยกกันเองสองคนแบบชั้นหนึ่งไปชั้นสองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ซึ่งหนักมากนะ
แสนมาช่วยกันดิเอาเถอะ
นึงนะปะอย่าเพิ่งเดินได้ไหมให้เมย์สูงก่อนสิ
โอ้ยหนัก
โอ้ข้างล่างสบายกว่าเยอะ พอยกมาเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาวัดประกอบว่าจะเอาแนวตั้งหรือแนวนอนดีตอกยังไงยังไงเนาะแต่คราวนี้มันจะมีความยากที่ว่าผนังเราอะบางมุมบางช่องอะมันมีสายไฟเดินไว้อยู่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วเราสองคนอะไม่อยากแตะเรื่องไฟเลยเพราะว่าอันนี้คือไม่มีความสามารถจริงๆแล้วกลัวด้วยกลัวอันตรายก็เลยคิดว่าต้องเว้นช่องนั้นไว้เดี๋ยวอาจจะทาสีหรืออะไรให้มันดูเหมือนกับกำแพงเป็นบล็อกเข้าไปอะไร
ใช่ อืม เป็นบล็อก ให้มันเหมือนมันมี layer อะไม่ใช่แบบตื้อๆตื้อๆอะไรเงี้ย
ใช่แต่พอจะทำอ่ะมันเลยกลายว่าเราเลยต้องตัดแผ่นยิปซัม
อืม
อะไรก็คือความยากเหมือนกันคือต้องวัดให้เป๊ะ
ใช่
คนดีรู้ได้ไงมันตรงแล้วอ่ะ
ก็มันไม่เกี่ยวไงก็นี่มีสารตรงนี้อยู่ไง
อ๋อมีคานโอเคมีประกายไฟข้างหลังนะเป็นไรปะ
ก็ข้างในมันเป็นไม้ไง กลิ่นไหม้
ไม่จากกันนั่นแหละเขาเห็นประกายไฟ
จากตรงไหน
จากตรงหม้อแปลงมันเลย รู้ไหม
ทะลุ
มา
อ่ะแล้วก็หยิบเหมือนเดิมอ่ะ ไขควงน็อตเอานี่มาเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำก่อน น็อตอยู่ข้างหน้าต่างอ่ะ นี่
อันไหนก็ได้ใช่ปะ
มันไม่เข้าอ่ะ
แรงมันไม่พอดิใช่ไหม เอ็นดูคนดีแบบเห็นใจคนดีมากคือคนดีก็คือแบบเป็นช่างใหญ่อะแล้วแบบแล้วเมยเป็น
เออ
feel ลูกมือคอยส่งของให้คอยหยิบนู่นคอยหยิบนี่ให้คอยทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
แค่นั้นยังเหนื่อยเลยคือแบบเหนื่อยตาลอยเหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆนะทำบ้านเหนื่อยมากแต่ปังก็คือแบบอึดมากคืออย่างคืนแรกเนี่ยทำไปจนถึงประมาณ5 ทุ่มเลยนะคุมช่างใหญ่คุมงานตลอดปกติไม่เคยได้ขึ้นมาบนห้องนี้นะ
ครั้งแรก
นี่เขาแบบลามแล้วนะลามแล้วนะ เข้าสู่การทำห้องวันที่2ของเราแล้วนะคะ ตอนนี้คือได้ประมาณนี้แล้วใช้ยิปซัมปิดผนังได้แทบจะครบแล้วค่ะ ที่เหลือก็จะเหลือเก็บตามเนี่ย ร่องเล็กๆแบบนี้ก็คือเหมือนมาปะตัดปะเอาตัดปะเอาประมาณนี้ ความยากของห้องเราที่เราทำเนี่ยคือความแข็งแรงของไม้ค่ะทุกคน ไม้ที่บ้านเราเอามาใช้ทำบ้านเนี่ย
สว่านหักไป 5 แล้ว
ค่อนข้างแข็งแรงมากใช่สว่านหักไปทั้งหมด5 อันแล้วอ่ะคือเหล็กยังสู้ไม้ไม่ได้คือเจาะเข้ายากมากก็เลยต้องใช้แรงเยอะมากๆในการเจาะให้น็อตเข้าไปที่ไม้นั่นแหละ พอดีไหม
เป๊ะเลย
โหตัดเป๊ะมาก เป๊ะจริง
โหทำงานนะคะ ผมทำงานเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ โอ้ยเจ๋งเจ๋งแป้งพอดีเป๊ะ
จะเป็นลมตอนนี้มันเสร็จละต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความปราณีตความละเอียดละอ่อนที่จะทำไงให้มันดูแบบเป็นแผ่นเดียวกันดูกริบยกของออกให้หมดเลยคนนี้เพราะว่าเตียงกับตู้เป็นอุปสรรคมากๆเดี๋ยวต่อไปมันต้องทำทุกด้านไงเอาผ้าม่านออกเอาอะไรออกทุกคนก็ต้องคอยติดตามดูว่าตอนต่อไปอ่ะมันจะเป็นยังไง
เนียนกริบ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือคิดว่าให้ดูกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหนสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้มันเสร็จไวๆเหมือนกันเพราะว่าเราก็ตื่นเต้นเนาะที่เราทำทุกวันก็คือเหนื่อยแต่ว่าสนุกแล้วก็สุขใจอะไรเงี้ยก็อยากให้เสร็จไวๆเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะอยู่ด้วยเรื่องของแบบแรงกายของเราด้วย
ใช่ใช่เพราะวันนี้เมื่อวานทำหนักเมื่อคืนทำหนักมากแล้วก็พอตื่นมารู้สึกเหมือนกับ รถชนอะ
ใช่
บางเคยโดนรถชนตอนเด็กๆแล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนวันนั้นเลย
เหมือนวันนั้นเลย สุดท้ายนี้นอกจากแรงกายที่จะทำให้งานของเรามันเดินไวขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสปอนเซอร์ budget อะไรอย่างนี้จะบอกว่าถ้ามีสปอนเซอร์มาแอบดูคลิปนี้อยู่มาเห็นคลิปนี้โดยบังเอิญหรือตั้งใจก็แล้วแต่นะคะก็คือตอนนี้ก็คือเข้าได้เลย
อยากโปรโมทอยากโปรโมทอะไรที่เกี่ยวกับของในห้องนอนนี่เข้ามาได้เลยค่ะเข้าได้ทุกอย่าง
ใช่คือเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอุปกรณ์การทำสีการประกอบการต่อกันอะไรเงี้ยจะเข้าก็ได้หรือว่า
ปูนกาวสี ได้หมด
ใช่ ช่วยเราหน่อยค่ะสานฝันแบบว่าห้องมันก็จะเสร็จไวๆ
สันฝันน้องอะ
ใช่แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นขั้นตอนของการตกแต่งด้วยถ้าใครมีแบบว่าตู้โต๊ะเตียงเก้าอี้กระจกหรืออะไรที่มันแบบโคตรใช่อ่ะแนวที่มันน่าจะแบบน่าจะตรงใจเราสองคนเนี่ย
ใช่
ก็สามารถดิวกับเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะต้องบอกว่าห้องเนี้ยที่เรากำลังนั่งอยู่อะ นี่เราได้อานิสงส์ผลบุญจากสปอนทั้งนั้นเลยค่ะทุก่สิ่งทุกอย่างที่เรานั่งทำกันอยู่ตรงนี้
จากสปอนเซอร์ใช ใช่ค่ะแต่ถ้าสปอนเซอร์บางท่านคิดว่าสินค้าของท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำห้อง
แต่อยากช่วย
แต่อยากช่วยก็เข้าได้ค่ะสินค้าอะไรก็เข้าได้เลยค่ะเข้ามาเป็น
เออ
budget ก็ได้เข้ามาเป็นแบบให้เราทำรีวิวอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยได้หมดทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งคลิปวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาว TikTok
อือฮึ
YouTube เพจ Facebook IG
เหมือนจะหิว
<laughs> ก็ ฝากด้วยนะคะก็อยากให้ห้องเสร็จไวๆโอเค
ก็เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไป
รอติดตามตอนต่อไปขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันมาถึงตรงนี้เลยค่ะเอาใจช่วยเราสองคนด้วยนะคะถ้ามีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็พิมพ์บอกที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย
ใช่
และถ้าชอบช่องของเราสองคนจริงๆชอบเราสองคนจริงๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยโอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ